ทุกคืนเดือนเพ็ญแสงจันทร์จะส่องต้องลำต้น เผยร่างหญิงงามในชุดผ้าไหมทอง ส่องประกายเยือกเย็น ตำนานนางตะเคียน ณริมหนองน้ำกลางป่าใหญ่ ต้นตะเคียนทองสูงเสียดฟ้า ยืนหยัดอยู่มานับร้อยปี ว่ากันว่า ใต้รากนั้นมีวิญญาณหญิงสาวผู้หนึ่ง คือนางตะเคียน ครั้งยังมีชีวิต นางถูกพรากรักและชีวิตอย่างโหดร้ายคำอธิษฐานสุดท้ายก่อนสิ้นลมคือ ขอให้ข้าได้อยู่กับต้นไม้นี้ไปชั่วนิรันดร์ จากนั้น ทุกคืนเดือนเพ็ญแสงจันทร์จะส่องต้องลำต้น เผยร่างหญิงงามในชุดผ้าไหมทอง ส่องประกายเยือกเย็น เธอมิได้หลอกหลอนเพื่อความชั่ว แต่เฝ้ามองผู้ที่เข้ามาทำลายผืนป่า ด้วยสายตาแห่งความเศร้าและอาฆาต เพราะในเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ทุกค่ำคืน นั่นคือเสียงของนางตะเคียน วิญญาณผู้สาบานจะปกป้องผืนป่า ตลอดกาล
พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ เริ่มต้นการสมัครเพียง หนึ่งร้อย ถึง สามร้อย รับโบนัสเพิ่มทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เงื่อนไขสะสมแต้มเทิร์นให้ครบ สิบ เท่า ยิ่งสมัครมากยิ่งได้มาก
สมัครได้ที่ แอท เจ็ดแปดเก้า steps